การจัดการหลังการเก็บเกี่ยวข้าวโพดหวาน สายพันธุ์ไฮบริด59 โดยพวกเราครับผมนักศึกษาระดับปวส พืชสวนทวิภาคีไทยอิสราเอลที่ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีมหาสารคามครับ
สวัสดีครับผมแบงค์ ครับผม
สวัสดีครับ ผมเติ้ลครับ
สวัสดีครับ ผมมานพครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อต้าครับ
กระผม กีตาร์ครับผม
สวัสดีครับ ผมแฟมนะครับ
สวัสดีครับ และผม ทีครับ
การเก็บเกี่ยวผลผลิตข้าวโพดหวานนะครับผม โดยปกติแล้วพวกเราจะเก็บเกี่ยวในช่วงที่ฝักข้าวโพดมีอายุ 18-20 วันหลังจากออกไหมครับผม ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับ สายพันธุ์และ ฤดูกาลช่วงแสงในแต่ละฤดูกาลครับผม โดยฝักที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ ผลผลิตดีนะครับผมต้องไหมจะต้องแห้งเข้ม เป็นสี น้ำตาลเข้มหรือสีออกคล้ำครับ ปลายฝักจะอวบ แล้วก็ หักเข้ามาได้เลยครับผมก็จะได้ ผลผลิตข้าวโพดหวานที่มี เมล็ดสวยงาม ดังภาพนี้ครับผม ครับผม ผลผลิตเราก็ขนใส่ท้ายรถแทรกเตอร์อย่างนี้นะครับผม ร้านข้าวโพดของพวกเรานะครับผมอยู่ สำหรับในขั้นตอนถัดไปนะครับผม คือ การเตรียมผลผลิต ข้าวโพด โดยเราจะนำข้าวโพดปอกเปลือกแล้วก็ ดึงไหม ที่ฝักออกให้สะอาดนะครับผมแล้วก็ใส่ตะกร้าเตรียมไว้เพื่อนำไปต้มในขั้นตอนถัดไปครับผม ขั้นตอนถัดไปคือการแปรรูปผลผลิตข้าวโพดโดยการต้มครับผม โดยนำฝักข้าวโพดที่ปอกเปลือกเสร็จแล้ว ลงในภาชนะหม้อใบใหญ่แบบนี้เลยครับ ต้มไว้ 30-40 นาที และคอยกลับฝักให้ได้ความร้อนที่ทั่วถึงครับ เนื่องจากหม้อต้มเป็นหม้อใบใหญ่ เมื่อได้ที่แล้วจึงนำไปแพ็คบรรจุครับผม ปริมาณผลผลิตที่นำมาแปรรูปและจำหน่ายจะเหมาะสมกับปริมาณการขายในแต่ละวันครับ เน้นการขายแบบวันต่อวัน การเก็บฝักพร้อมตัดลำต้นบางส่วน เพื่อให้ผลผลิตสามารถคงรักษาคุณภาพรสชาติและก็ความหวานได้นานขึ้นครับ อีกหนึ่งวิธีของการรักษาคุณภาพ โดยการแช่เย็นเพื่อชะลอการทำงานของเอนไซม์ในผลผลิตครับ สามารถช่วยรักษาคุณภาพของผลผลิตได้เช่นกัน
จะถ่ายทางเนี่ย
ก็จบไปแล้วครับสำหรับการจัดการหลังการเก็บเกี่ยวข้าวโพดหวาน ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ